เหมียวมารับแล้ว เหมียวพัสดุมาส่ง มีพัสดุมาส่ง น้องเหมียวมารอรับเลยครับ เหมียวมารับเลย เป็นอะไร ดูสิ เป็นอะไร คราวนี้มีพัสดุมาส่งถึงหลวงปู่อุกฤษ อธิจิตโต พุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปางครับ เป็นในนี้ <laughs> เขียนไว้เป็นอาหารน้องเหมียว อาหารน้องเหมียว อาหาร เดี๋ยวดูดิ กับอาหารเม็ดน้องเหมียว ส่งมาจากคุณโยมเอมี่วอร์ด คุณโยมเอมี่วอร์ด คุณโยมตู่ สหรัฐอเมริกา และน้องน้ำฝนเนาะ ครับ ครับ แกะห่อมาแล้วเป็นอาหารเม็ดแม็กซิม่า อาหารเม็ดแม็กซิม่าสำหรับน้องแมวเหมียวครับ ที่วัดโป่งชัยก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพลวปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมเอมี่วอร์ดพร้อมครอบครัวและน้องน้ำฝนพบกับความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ทุกประการเทอญ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสตุ มา เต ภวัตวันตราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สาธุ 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 กับซึ่งคุณโยมเอมี่วอร์ดก็ได้ส่งให้น้องเหมียวอยู่เป็นประจำเนาะ เมื่อวานนี้ก็ส่งมาเป็นอาหารเปียกนะ อาหารเปียกน้องเหมียว วันนี้มาเป็นอาหารเม็ด ซึ่งคุณโยมจะสั่งแบบนี้ลักษณะนี้เป็นประจำทุกๆ เดือนเนาะ ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงอำนวยพรให้คุณโยมพร้อมครอบครัวมีความสุขสมปรารถนา สาธุ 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 อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เจ้า